เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องรวมถึงคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านกันด้วยนะผมในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Set Sail นะผมอ่ะวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสอนวิธีการสมัครนะผมแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดเอาเจ้าเกม One Piece Set Sail รู้สึกว่าจะเป็นลิขสิทธิ์แท้จากเกม One Piece ด้วยนะผมโดยเอ่อจากการที่โหลดเนี่ยผมมันมีหลายช่องทางมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นคูแอปเก้าเกมหรือว่าจะเป็น สี่สามเก้าเก้านะผมแต่ที่ผมแนะนำเนี่ยก็จะมีสองค่ายหลักๆนะผมก็คือเก้าเกมกับ สี่สามเก้าเก้า เนาะแต่ที่ดีที่สุดเลยเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น สี่สามเก้าเก้า นะมันสมัครง่ายดีนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสมัครนะผมก็คือเกมนี้เนี่ย อ่าอย่างที่บอกเนาะมันมีหลายช่องทางในการดาวน์โหลดแล้วก็ไอไอที่สามอันที่ผมบอกมาเนี่ยก็คือสามารถหาโหลดได้จาก Google นะผม สี่สามเก้าเก้า พิมพ์เข้าไปเลยใน Google แล้วก็ทำการโหลดอันแรกเลยนะผมอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อคุณผู้ชมเข้าเกมมาเนี่ยมันก็จะหน้าตาของเกมประมาณนี้นะผมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการนะผมกด กดตรงนี้นะผมกดอันอันที่สองนะเพราะว่าอันแรกมันจะเป็นการยกเลิกเนาะประมาณแบบเรามี ไอ ดี หรือยังอะไรประมาณนี้นะผมเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเนาะให้เราเนี่ยทำการกดสมัครนะผมซึ่งการกดสมัครเนี่ยจะอยู่อันที่สองนะอันที่สองคือตรงนี้นะผมอ่ะให้เรากดมาอันที่สองครับผมแล้วก็ให้เราทำการตั้ง ไอ ดี กับ Password เลยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งสักครู่ อ่าแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรหัสนะผม อ่ะพอเราตั้งเสร็จเนี่ยให้เราทำการกดตรงนี้ด้วยนะผมจะเป็นการยอมรับอะไรแบบนี้ของเขานะผมให้เราทำการกดเข้าไปเลย อ่ะพอกดเสร็จเนี่ยเราก็ทำการกดตกลงนะผมอ่ะพอกดตกลงเนี่ยมันก็จะทำการรีให้เราแป๊บหนึ่งนะผมอ่ะแล้วก็แล้วก็จะขึ้นหน้านี้มานะให้เราทำการกดบันทึกก็ได้หรือไม่บันทึกก็ได้นะผมแล้วแต่คุณถนัดเนาะ อ่ะพอเสร็จทีนี้เนี่ยมันจะขึ้นอันนี้มานะผมให้เราทำการ กดตกลงไปหนึ่งที อ่ะแล้วก็พอมันขึ้นหน้านี้มาเนี่ยคือมันจะเป็นประมาณว่าแบบ เอ่อคือเกมนี้มันจะเป็นของนอกใช่ไหมครับผมมันจะเป็นประมาณแบบเอ่อเขาเรียกว่าให้เราทำการยืนยันตัวตนนะผมด้วย เอ่อเป็นชื่อชื่อจีนนะแล้วก็จะเป็นอีกอันนึงก็คือจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของประเทศจีนเขานะผม โดยวิธีการเนี่ยอันแรกเนี่ยมันจะเป็นชื่อนะผมแล้วก็อันด้านหลังไอ้ที่มีเลขสิบแปดเนี่ยมันก็คือจะเป็นเลขบัตรประชาชนโดยที่ชื่อจีนกับเลขบัตรประชาชนจีนเนี่ยเราจะเอาได้จาก Google นะผมให้เราทำการเข้า Google เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเข้า Google สักครู่อ่ะอันนี้คือหน้า สี่สามเก้าเก้า นะผมถ้าใครยังไม่โหลดก็กดเข้ามา พิมพ์ค้นหาเข้ามาครับผมแล้วก็ทำการกดอันแรกเข้าไปเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมโหลดแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสุ่มเลขไอ้สุ่มชื่อจีนก่อนนะผมอันแรกจะเป็นสุ่มชื่อจีนก่อนเนาะให้คุณผู้ชมกดคำว่าแปลภาษาเข้ามาเลยนะผมหลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเป็นภาษาจีนนะอ่ะอันนี้ก็เข้ามาเลือกกันได้นะผมเป็นไทยเป็นจีนนะผมหลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยเขียนชื่อจีนไปนะผมชื่อจีนเนี่ยจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะเอาที่แบบรู้สึกว่ามันเป็นชื่อจีนนะเอาเหมือนในกรณีนี้ผมเอาผมเอาบรูซลีแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะผม อ่าบรูซลีนะอ่าอันนี้นะ แล้วก็เนี่ยมันขึ้นแบบนี้มาใช่ไหมให้คุณเนี่ยทำการคัดลอกครับผมคัดลอกชื่อจีนมาเลยนะ อ่ะ กดคัดลอกครับอ่าแล้วก็ ทำการเอามาใส่ในช่องแรกนะผมอ่า ปุ๊บกดคัดลอกแล้วกดวางไปเลยนะผมอันต่อไปนะผมจะเป็นทางส่วนของเลขบัตรประชาชนจีนเนาะบนหัวนิดนึงนะ <laughs> เออแล้วก็เนี่ยกดเข้าไปเลยนะผมพิมพ์ตามผมเลยนะสุ่มเลขบัตรประชาชนจีนอายุยี่สิบพร้อมชื่อนะผมอ่ะ แต่ว่าชื่อเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้นะให้เรากดมาที่อันแรกเลย หลังจากนั้นมันก็จะขึ้นตรงนี้มานะผมให้เรากดคลิกเพื่อสุ่มบัตรประชาชนจีนนะแล้วมันก็จะมีต่างๆมากมายนะผมให้เราเลือกแล้วก็ทำการกดครับผมเนี่ยแล้วก็คัดลอกมาสักอันหนึ่งนะผมหลังจากนั้นก็กดเข้าไปที่เกมเหมือนเดิมนะแล้วก็ทำการ กดวางครับผมอ่าพอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราเนี่ยทำการกดตกลงไปเลยนะผมปุ๊บ อ่ะมันก็จะรีให้สักครู่นะอันนี้อันนี้ก็คือทำการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็คุณก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าอ่าเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการดาวน์โหลดทรัพยากรเกมนิดหน่อยนะผมก็ทำการดาวน์โหลดใช้เสร็จนะอันนี้เนี่ยผมกลางไงมันก็เลยช้าก็ประมาณนี้นะผมสำหรับวิธีการดาวน์โหลดเจ้าเกมแล้วก็วิธีการสมัครเนาะใครได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะผมถ้าผมช่วยนั้นได้ผมจะช่วยนะส่วนใครที่ไม่ได้ก็อาจจะมีปัญหาตรงที่เครื่องหรืออะไรแบบนี้นะผมก็ลองไปเช็คๆกันดูโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆก็คอมเมนต์ไว้ได้นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ